สวัสดีค่ะ
สวัสดี
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับหมวดกางเกงขาสั้นรวมเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่เน้นเป็นงานตัวใหญ่นะคะคุณผู้ชายตัวนี้เป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้นะ เป็นกางเกงขาสั้นรวมผ้าผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นไซส์ใหญ่นิดนึง ขอคนไซส์ใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่ชอบไซส์ใหญ่ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะคะสำหรับกางเกงรวมผ้าไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่เป็นงานตัวใหญ่ๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะติดมาหมดเลยเอาง่ายๆคุณผู้ชายหุ่นหมีนั่นเองนะคะหนึ่งกระสอบค่ะรวมเนื้อผ้านะคะมีตั้งแต่ผ้าเวฟปอยทรงกระเป๋าข้างนะคะเอาง่ายๆเป็นรวมผ้านั่นเองนะคะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋า ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆค่ะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจ ซี เอฟ ด่วนๆค่ะไม่ได้ขายไซส์ใหญ่เรามีเป็นไซส์เล็กทั่วๆไปนะคะหรือว่าไม่ได้ขายไซส์เล็กเรามีเป็นไซส์ใหญ่รายการนี้ค่ะสุดคุ้มค่ะต้นทุนต่อชิ้นนะขออนุญาตประมาณการ
ค่ะ
สี่สิบห้า บาทเท่านั้นสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าไม่น่าเชื่อไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นคุณภาพเกรด A ด้วยเฉลี่ยแล้วต้นทุนอยู่ประมาณการ สี่สิบห้า บาทแนะนำเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ขายงานคุณผู้ชายชอบไซส์ใหญ่ๆนะคะแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับกางเกงขาสั้นรวมผ้าคุณผู้ชายของเรานะคะลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะแบรนด์อาจจะมีติดมาบ้างนะคะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมข้อดีของงานรวมนะคะได้ทั้งไซส์รวมนะคะแล้วก็ได้ทั้งแบรนด์รวมนะคะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋าสนใจ
ค่ะ
F ด่วนๆ F ได้เลยนะคะหรือว่าอยากเป็นสมาชิกกับบริษัท BUC ของเรานะคะแนะนำนะคะสี่กระสอบนะคะคุณลูกค้าจ๋าสี่กระสอบได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกเลยทันทีนะคะระบบสมาชิกค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะคะเป็นวันนี้เป็นได้ตลอดเลยขอให้คุณลูกค้าแจ้งชื่อกับเบอร์ให้ถูกเท่านั้นเองนะคะหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มียอดสะสมตั้งแต่ต้นเดือนนะคะวันนี้วันที่สามสิบแล้วพรุ่งนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วอย่าลืมใช้สิทธิ์ส่วนลดกันค่ะคุณลูกค้าจะซื้อครบ สองหมื่น นะคะเพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะปาร์ตโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเดือนนี้เดือนพฤษภาคมค่ะโปรโมชั่นยั่วๆสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนซื้อสต็อกกันได้เลยนะคะเดี๋ยวโค้งอ่าโปรโมชั่นของเดือนหน้านะคะก็ทำการคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อลูกค้าจ๋า แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าสนใจหมวดไหนสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะในหนึ่งกระสอบค่ะทรง
ค่ะ
ทรงขาของเขามีตั้งแต่เป็นกระเป๋าข้างนะคะเป็นทรงตรงนะคะเอาง่ายๆสั้นพอดีพองามสั้นประมาณเข่าคุณผู้ชายนั่นเองแต่หลักๆเน้นเป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้ามีตั้งแต่เนื้อเซิร์ฟผ้าเวปอยผ้า cotton หรือจะเป็น
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อผ้าสเวตเตอร์แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้ายืดเนื้อผ้าสเวตเตอร์แบบนี้ก็มีมานะคะสุดคุ้มนะคะคุณลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อย่ารอช้าค่ะสนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ซี เอฟ ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้อ่าลุ้นเองลุ้นเองค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ยังได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคะมานะที่เจอไปก็หลากหลายแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบียนะคะลูกค้าจ๋าแรงเลอร์นะคะหลากหลายแบรนด์ที่เราเจอไปแต่ว่าต้นทุนของเขาประมาณการอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อตัวเน้นเป็นไซส์ใหญ่นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานคุณผู้ชายอยู่แล้วเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบเราแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยค่ะเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที ของเรานะคะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันเลยนะคะอ่ะไปต่อที่แบรนด์ของเรานะคะตัวนี้เป็นของ Nike นะคะ Nike นะคะแต่ว่าเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆเนื้อผ้าสเวตเตอร์เนื้อผ้าบางตัวค่ะใส่ง่ายใส่สบายนะคะดูค่ะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของ Nike แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดเหมือนที่แจ้งนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สนใจรีวิว ซี เอฟ ด่วนๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยหยิบไปสลับชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทนั่นเองนะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเนื้อผ้า cotton บางตัวเป็น cotton หนาบางตัวเป็น cotton เหมือน cotton ธรรมดาทั่วๆไปนะคะแล้วก็เป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะคะตัวนี้เรื่องโทนสีมีตั้งแต่เรียบๆนะคะโทนสีคุณผู้ชายนะคะสีน้ำเงินสีดำสีเทานะคะหรือว่าจะเป็นสี น้ำตาลนะคะออกโทนที่สุภาพนะคะ
ใช่แล้วค่ะแนะนำนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจนะคะชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกระสอบนี้ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ มาได้เลยได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะสำหรับกระสอบใหม่นะหรือจะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A ค่ะสำหรับกางเกงขาสั้นผู้ชายรวมผ้าเน้นไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าขอคนไซส์ใหญ่นิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะตัวเมื่อสักครู่นี้เป็นแบรนด์ของทอมมี่นะคะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเนื้อเซิร์ฟแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อเซิร์ฟนะคะเป็นเนื้อผ้าเซิร์ฟนะคะตัวนี้ก็เบาบางเลยใส่ง่ายใส่สบายมีรวมๆอยู่ในนี้ตัวนี้แยกกลุ่มได้ด้วยค่ะคุณลูกค้าจ๋ารอบหน้าขายเซิร์ฟดีมาเอาเป็นประเภทเซิร์ฟล้วน
จ้า ค่ะ
แต่ว่าเซิร์ฟล้วนของเราไม่มีเป็นตัวใหญ่นะคะจะมีไซส์ของผู้ชายไทยทั่วๆไปแต่ถ้าขายใหญ่ๆอยู่แล้วค่ะคุณลูกค้าจ๋าเสื้อรายการใหญ่ๆของเรามีหลากหลายรายการมีตั้งแต่ขาสั้นไซส์ใหญ่
ค่ะ
นะมีตั้งแต่กางเกงยีนผู้ชายไซส์ใหญ่ เชิ้ตผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะคุณลูกค้าจ๋าโปโลไซส์ใหญ่นะเอาง่ายๆไซส์ใหญ่เรามีหลากหลายรายการพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะป๊าบแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์หลากหลายเลยนะคะ
อ่ะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าจ๋า F ได้ F นะเอาไป test เอาไปลองเอาไป sample ได้เลยนะคะกับอีกหนึ่งรายการของเรานะอ่ะตัวนี้เป็นเนื้อเซิร์ฟค่ะคุณลูกค้าจ๋าข้อดีของกางเกงเซิร์ฟนะคะตัวนี้สามารถปรับระดับนะคะของรอบเอวของเราได้นะคะคุณไซส์ M ใส่ไซส์ S คุณไซส์ S ใส่ไซส์ M นะคะสามารถปรับรอบระดับตรงอ่าอ่าของเอวของเขาได้นะคะ
เชือกผูกเชือกผูกนะคะอ่ะแนะนำค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้ไซส์ใหญ่ๆรวมผ้ามาเลยรวมทุกสิ่งรวมทุกอย่างค่ะลูกค้าค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าค่ะซื้อสี่กระสอบนะเรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะหรือจะซื้อเป็นเซตสิบกระสอบลูกค้าค่ะสิบกระสอบเรามีราคาส่งให้ด้วยราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้ำจะบอกว่าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะใช่ไหมคะเอาง่ายๆถ้าซื้อสี่กระสอบได้ส่วนหนึ่งพันบาทแต่ถ้าซื้อสิบกระสอบค่ะคุณลูกค้าจ๋าเราลดเลยทันทีต่อลูก
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้บอกเรื่องลดนะคุณลูกค้าจ๋าสิบกระสอบลดทุกกระสอบนั่นเองอ่ะแบรนด์ตัวนี้เป็นของแชปค่ะ
แบรนด์เยอะเนาะ
อุ้ยทำไมลายทหารสวยจัง
สวยเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะกระเป๋าข้างด้วยกระเป๋าข้างด้วย
เป็น กระเป๋าข้างเป็นผ้าเว็บปอยแล้วก็เป็นลายทหารด้วยต้นทุนต่อชิ้นค่ะสี่สิบห้าบาทตัวนี้พี่น้ำพี่ขายสองร้อยห้าสิบได้เลย
อ่ะได้เลย
ถ้าเป็นลายทหารนะคะ
Wrangler ค่ะลูกค้าค่ะ Wrangler พี่เอาจ่า Wrangler หนูมาต้นทุนสี่สิบห้าบาทค่ะลูกค้าค่ะตัวละสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่พื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่ใหญ่ประมาณไหนใหญ่เท่าคนรีวิวหรือเปล่าประมาณการสตาร์ตั้งแต่ไซส์พี่อะ
น้ำใช่จริง
เราเป็นไซส์ที่อ่าคนคนรีวิว
ๆน่ารัก
อ่าไม่ค่ะแต่ถ้าไซส์เราอะน้ำอะจะได้แทบทุกตัว
ใส่น่ารัก
แต่ว่าจะมีที่ใหญ่กว่าน้ำด้วยแต่ว่าไซส์พี่อาจจะมีบ้างค่ะน้ำค่ะแต่ว่าพี่ใส่กางเกงไซส์
ใช่มีค่ะ
เอ็กซ์ แอล แล้วนะ
เนี่ยใส่น้ำเลยเหรอ
จะคูณสามแล้วนะคะน้ำค่ะเอาง่ายๆพี่ว่าแล้วแต่แบรนด์
อุ้ย Wrangler ค่ะ
แล้วแต่แบรนด์เนาะแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำใครตามหากางเกงไซส์ใหญ่นะลูกค้าค่ะบอกว่าในตลาดไม่มีขายเลยไม่ค่อยมีใครขายลูกค้าค่ะเอาตัวนี้ไปขายได้เลยคู่แข่งน้อยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะไลฟ์สดก็ได้หรือว่าลูกค้าจะถ่ายรูป Facebook ก็ได้นะคะจะขายใน Facebook ขายใน ไอ จี ขายใน Instagram ได้หมดนะคะลูกค้าค่ะรีวายจ้า
หรือจะเป็นช่องทางทุกวันนี้หลากหลายช่องทางแต่ว่ามาเร็วมาแรงนะอันนี้เราไม่รู้นะว่าอะไรเร็วแรงสุดค่ะน้ำค่ะแต่ว่าแนะนำอีกช่องทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
TikTok ก็ได้
อ่าใช่
นะคะหรือว่าบริษัทบัคของเรามีแบบ TikTok ด้วยนะคุณลูกค้าจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะ
เอาพี่เอาหนูมาแป๊บเดียวนะหนูได้ Wrangler ไปเยอะมากเลยนะ
ยังไง
ไปสามสี่ตัวแล้วนะคะ
น้ำจะมาข่มแบรนด์พี่ไม่ได้
คมมาก
สวยเลยค่ะ สั้นประมาณเข่าสั้นเลยเข่าสั้นเหนือเข่าขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าความสูงเนาะว่าจะสูงประมาณไหนยังไงแต่หลักๆใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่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 คุณลูกค้าจ๋าเน้นใหญ่
นับว่าประมาณเอวแบบตั้งแต่สามหกนะลูกค้าค่ะ
โปโรจ้า ประมาณการ
สามหกจนถึงแบบสี่สองสี่สี่เนาะสี่หกสี่แปดประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะค่ะมาเลยนะคะแต่ว่าแบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋า
แต่ว่าไซส์ใหญ่จริงๆคุณลูกค้าอยู่ที่แบบว่าทั่วตลาดค่ะน้ำค่ะพี่ว่าหายากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อไปหารกันใส่เองก็ได้นะคุณลูกค้าจะไม่จำเป็นต้องขายนะคะซื้อไปใส่เองนี่แหละสักกระสอบหนึ่งนะคะเพราะว่าราคาของเขาสุดคุ้มนะ
โอนาวีค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะอ่าน้ำเอาห้าตัว
อ่า
พี่เอาสิบตัว
อ่า
นะคนอื่นเอาไปสักคนละห้าตัวสิบตัวไปหารกันใส่ก็ได้นะคะตกชิ้นหนึ่งนะสี่สิบห้าบาทนะคะ
หมดแล้ว อุ้ยสวยอ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำค่ะหมวดนี้นะคะไม่ขายหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นเป็นไซส์ใหญ่ขายาวเราก็มีแต่ค่ะลูกค้าขาใครขายไซส์ใหญ่นะอยากให้ซื้อคู่นะพี่เอ๋ค่ะเป็นกางเกงขาสั้นไซส์ใหญ่ก็ได้เป็นขายาวไซส์ใหญ่ไปอีกหนึ่งตัวเป็นยีนไซส์ใหญ่ไปอีกหนึ่งตัวและก็เป็นเสื้อเชิ้ตไซส์ใหญ่ไปอีกหนึ่งตัวเป็นเสื้อยืดไปอีกหนึ่งตัวลูกค้า
เป็นเชิ้ต ขายเปิดร้านได้เลยอ่ะ
เปิดร้านเลยร้านใหญ่ด้วย
ร้านใหญ่เลยนะ
ใหญ่เลยค่ะพี่เอ๋ค่ะ
ขายไม่เหมือนคนอื่น
อ่ะ
ไม่ต้องซ้ำแบบ
ใช่ค่ะ
ขายได้เลยค่ะขายตัวใหญ่ๆทั้งร้านได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าไม่อยากได้ขายใหญ่เรามีเป็นไซส์เล็กนะเพราะสินค้าบริษัทบัคของเราหลากหลายรายการค่ะคุณลูกค้าจากสองสามพันรายการนะคะแต่ว่าข้อดีของงานรวมคือได้แบรนด์รวม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ไซส์รวมนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะบัตแบรนด์หลากหลายนะลูกค้าบางบางตัวนี่หยิบผ่านๆไปเลยนะคะไม่ได้ดูแบรนด์ละเอียดก็มีนะคะสวยๆอุ๊ยอันนี้เป็นผ้าคล้ายๆกางเกงเซิร์ฟเลยอะพี่แอ๋ว
เป็นเนื้อเซิร์ฟ
เนาะ เลิศนะ
ตัวนี้ได้นะดูค่ะต้นทุนสี่สิบห้าบาทนะอันนี้ร้อยห้าร้อยแปดได้เลยเป็นเนื้อผ้าเวฟปอยค่ะคุณลูกค้าจ๋าและเป็นกระเป๋าข้างกระเป๋าข้างบางตัวสามารถเอาไปทำราคาได้เลย
ใช่ค่ะ
ขายสามสี่ร้อยยังได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยต้นทุนสี่สิบหกบาทลูกค้าต้นทุนสี่สิบห้าลูกค้าขายสี่สิบหกก็ได้
เออ ไม่เอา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 
ไม่หยอกใช่ไหมไม่หยอกไม่หยอก
ไม่หยอกไม่หยอกนะคะอ่ะอย่างต่ำละร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ
ไม่หยอก ร้อยห้าสิบจริงค่ะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบจริงค่ะ
ใช่ค่ะร้อยเก้าสิบบางตลาด
แล้วบางตัว ไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุดไม่ซิปไม่กระดุมแตกคุณลูกค้าจ๋า ขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแนะนำให้เอาไปรีดนิดนึงนะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาอยากได้ไซส์ใหญ่ต้องตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะสวยๆกันเลยเป็นเกรด A ด้วยนะคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอยังไม่อยากสั่งไม่เป็นไรแวะเข้ามาดูสินค้าก่อนค่ะลูกค้าจ๋าเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะไม่สะดวกเข้ามาสั่งได้ค่ะลูกค้าจ๋าเราจะส่งได้นะคะเหนือใต้ออกตกเราส่งได้หมดเลยค่ะลูกค้าค่ะค่าขนส่งไม่แพงถ้าเป็น สี่สิบห้า กิโลประมาณ แปดสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะให้ส่งเย็นจ้า
ใช่ ค่ะ อ่าอันนี้ก็ประมาณการเนาะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับวันนี้เป็นกางเกงขาสั้นรวม เน้นเป็นงานไซส์ใหญ่ เน้นเป็นงานตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้น สี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามมีสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ